สวัสดีท่านอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วครับอาจารย์ครับ เมื่อกี้แวะซื้อข้าวขาหมูมาฝากอาจารย์ช้านิดนึงครับอาจารย์
ครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ
ครับครับวันนี้มาขอความกรุณาครับถ้าอาจารย์ให้ช่วยสอนพวกเราหน่อยครับ วันนี้มาถึงธาตุอาหารพืชตัวคอปเปอร์ครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับบทบาทของคอปเปอร์ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชเป็นอย่างไรครับอาจารย์ช่วยสอนพวกเราหน่อยครับอาจารย์ครับ
รอได้ครับ
ครับ
คอปเปอร์หรือทองแดงเนี่ยนะครับ
ครับ
นะก็เป็นจุลธาตุหนึ่งในแปดตัว
ครับ
นะแล้วก็เป็นหนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่ตัวที่มักจะแสดงอาการร่วมกันอย่างที่เคยบอกมาก่อนหน้านี้ก็คือ สังกะสี นะเหล็กแมงกานีส
ครับ
แล้วก็จะมีคอปเปอร์
ครับ
นะจะเกิดในสภาวะที่ดินเป็นด่างที่มีพี
ครับ
เอช เป็นด่าง
ครับ
นะครับ ก็แต่ปกติ อาการขาดคอปเปอร์แทบจะไม่เคยปรากฏเลยนะครับน้อยมาก เพราะว่า
ครับ
คอปเปอร์นี่เป็น ธาตุตัวหนึ่งที่พืชต้องการ น้อยเป็นถ้า ถ้าพูดถึงก็เป็น ในอดีตก็เป็นลำดับที่สองน้อยเป็นลำดับที่สองรองจากโมลิบดีนัม
ครับ
ตอนนี้มีตัวที่น้อยกว่าโมลิบดีนัมคือตัวนิกเกิล นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยขยับตำแหน่งมาเป็นน้อยอันดับสามแต่น้อยจริงๆครับ
อ๋อครับครับ ครับ
นะครับแต่ว่าบทบาทของตัวคอปเปอร์นั้นสำคัญมากๆนะมีค่อนข้างจะ
อืม ครับ
ครอบคลุม ค่อนข้างเยอะทีเดียวเหมือนกันนะครับ
ครับ
คอปเปอร์นี่ตัวย่อ นะครับ ก็คือตัว C ตัวใหญ่ U ตัวเล็กเป็น ซี ยู
ครับ
ทำไมถึงย่อ ซี ยู ก็มาจากภาษาละตินเหมือนกัน ที่ภาษาละตินของ คอปเปอร์ก็คือ cuprum นะ C U P R U M คือ
อืม
cuprum เพราะฉะนั้นก็เลยย่อ
โอ้เราแทบไม่ได้ยินภาษาละตินเลยนะอาจารย์ครับคิวปัมครับอาจารย์
นะ นะก็เลยก็เลยย่อเป็น ซี ยู
โอ้ครับครับอาจารย์
นะครับ ก็เป็นธาตุตัวหนึ่งที่มีประจุสองแบบ มีทั้งสองบวกกับหนึ่งบวก
อืม ครับ
นะถ้าเป็นสองบวกเราก็เรียกเป็น cupric
ครับ
นะถ้าเป็นหนึ่งบวกเราก็เรียกเป็น cuprous
อ๋อ
นะแต่ฟอร์มที่ทำงานก็คือเป็นรูปของ
คุ้นคุ้น
cupric เป็นสองบวก
ครับ
แต่ว่าเมื่อทำงานเสร็จทำงานแล้วก็จะ เป็นกลับมาเป็นเป็นหนึ่งบวกสองบวกสลับกันไปแบบนี้แต่หลักๆแล้วตัวที่ทำงานคือสองบวก
ครับครับ
นะครับ
ครับ
ดินโดยทั่วไปในโลกเนี่ยนะครับ มักจะมีตัวธาตุ คอปเปอร์ตัวนี้หรือทองแดงเนี่ยนะฮะ ในปริมาณที่เพียงพอ
อาจารย์ตรงนี้ขออนุญาตนิดนึงครับการเดินทางของธาตุตัวเนี้ยเดินทางขาเดียวก็คือ
ใช่ครับ
ขาเดียวเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
ขาเดียวเหมือนกันครับแล้วก็ขึ้นไปได้ทั้งสองฟอร์ม ก็คือทั้งหนึ่งบวกกับสองบวก
อ๋อ อ๋อครับครับ
นะครับ
ครับ
รากรากสามารถดูดขึ้นไปได้ทั้งสองฟอร์ม
ครับ
แต่ฟอร์มหลักๆของการทำงานจะเป็นสองบวก
ครับ
คือคือถ้าเทียบสัดส่วนแล้วสองบวกจะมากกว่า
ครับ
นะครับ
อาจารย์ตรงนี้ผมสนใจนิดหนึ่งเอ่อการเดินทางในลำต้นพืชเดินทางจากรากเนี่ยสู่ใบ คราวนี้การพ่นสารประกอบทองแดงไปที่ใบเนี่ย จะเกิดการสะสมในใบไหมครับ
มีครับมีแน่นอนครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมีแน่นอนใช่ไหมครับอาจารย์
เอ
อ๋อมีใช่ไหมอาจารย์
่อ จะพูดถึงไอ้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อครับครับขอโทษครับ
นะครับ
ครับ
ก็ เอ่อ อาการขาดธาตุจริงๆแล้วเนี่ย จะเป็นการศึกษาจากใน ในกระบะ
ครับ
นะในกระบะที่ให้ธาตุอาหารที่ปราศจากตัวคอปเปอร์ ถึงถึงแสดงอาการได้ชัดเจนแล้วก็พืชหลักที่
อืม
ที่ใช้เป็นตัว สำหรับในการศึกษาก็คือกลุ่มส้ม
ครับ
ซึ่งซึ่งจะ อ่อนไหวนะฮะต่ออาการขาดธาตุหลายๆชนิด
ครับ
นะครับ อาการที่เห็นชัดเจนนะครับก็คือสีใบเนี่ย จะจะเขียวเข้มออกดำนะครับสีทึบๆนะฮะใบใบไม่เป็น
ครับ
ไม่เป็นมัน นะครับแล้วก็มีการสะสมของยาง นะของพวกเลเท็กซ์เนี่ยนะครับหรือเรียกว่ากัม
ครับ ครับ
นะครับ ในส่วนต่างๆทั้งในตัวผลทั้งในตัว เปลือก คือที่ที่กิ่งเนี่ยจะมีลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็น gum pocket นะเป็นตุ่มยางเมื่อเมื่อเมื่อเปิดเปลือกออกจะเห็นยางสะสมอยู่
อืม อาจารย์ตรงนี้ขออนุญาตนิดนึงครับ
เหมือน เหมือนกับเป็นแผลเหมือนแค่เป็นแผลผุผุพอง
ครับครับขออนุญาตอาจารย์อาจารย์ที่ผ่านมาเนี่ยธาตุอาหารต่างๆเนี่ยพอเวลาแสดงอาการขาดธาตุแล้วเนี่ยใบสีจะจืดจางลงแต่ธาตุ สารประกอบทองแดงเนี่ยก็คือสีของใบปกติเหรอครับอาจารย์
สีใบยังเขียวอยู่แต่ว่าแต่ว่าเป็นสีออกไปทาง
เขียวอยู่อ๋อ
ทางเขียวดำ
อ๋อไปทางเขียวดำนะครับอาจารย์
นะเขียวแล้วก็สีทึบ นะครับ
อ๋อเขียวดำทึบนะครับอาจารย์
นะ แล้วก็ไม่ไม่สดใส
อ๋อครับครับ
นะครับอันนี้คือใบที่โตโตแล้วที่โตเต็มที่แล้วนะ
ครับครับโอ้ครับอาจารย์ครับ
ส่วนใบใหม่เนี่ยนะที่ยอดที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยมีอาการอันนึง นะก็คือเกิดขึ้นในลักษณะ การผลิตาเป็นกระจุกใบอาจจะเจ็ดแปดกิ่ง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นะครับ
ครับ
เป็นเป็นกระจุกเลยนะครับ
เป็นกระจุกนะครับอาจารย์
นะครับแล้วก็กิ่งจะมีลักษณะผอมเรียว
โอ้เคยเจอในส้มเนี่ยแหละอาจารย์
นะครับ นะ ลักษณะผอมเรียวแล้วก็
ครับ
ใบจะลดรูปลงก็คือจะแคบสอบแคบลงคล้ายๆเขาเขาเรียกว่าเป็นอาการของใบของใบแบบใบท้อเป็นแบบพีชเขาเรียกเป็น
โอ้
peach leaf pattern นะครับ
ครับครับ
นะ คือปลายใบจะสอบแหลมคล้ายๆใบหอก
ครับครับนึกออกแล้วครับ
นะครับนะงั้น ขณะเดียวกันเนี่ยอาการเฉพาะอีกอันหนึ่งก็คือกิ่งที่ ที่ผลิขึ้นมาใหม่ชุดเนี่ยนะมักจะ
ครับ
หมดอายุก่อนกำหนด แล้วก็ตายจากปลายกิ่งลงมาซึ่งอาการนี้ คือนี่คือที่มาของอาการที่เรียกว่าอาการ dieback การได dieback ก็คือตายจากปลายกิ่งลงมานะคือเริ่มต้นมาจากมาจากในอาการขาดธาตุคอปเปอร์ก่อน
อืม ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ไปใช้กับในอาการอื่นๆ
ครับ
นะครับอาการ dieback เนี่ยนะครับอันนั้นนั้นลักษณะอันนี้ครับเป็นลักษณะที่ค่อนข้าง
ครับ
เฉพาะ
ครับอาจารย์
มี นะในในตัว
อืม
นะ ในตัวสำหรับตัวธาตุทองแดง
ครับ
นะครับ อันนี้ตัวคอปเปอร์เนี่ย ถึงบทบาทที่สำคัญ
ครับ
ของตัวคอปเปอร์เนี่ย ก็มีอยู่ หลากหลายมากซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ นะและเอนไซม์ทั้งหลายเนี่ยเป็นเอนไซม์ที่มีความสำคัญมากๆนะฮะ
อืม ครับ
ต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ เอ่อเดี๋ยวลองดูภาพตรงนี้นิดนึงนะครับ
ครับ
เอนไซม์ตัวหนึ่ง นะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็น เอนไซม์พลาสโตไซยานิน นะครับ เอนไซม์พลาสโตไซยานินเนี่ย นะครับ ยังจำอันนี้ได้ไหมวันก่อนที่พูดถึงตัวแมงกานีสนะนะตัวนี้อันนี้เป็นขั้นตอนของ
ครับ
การสังเคราะห์แสงในช่วง นะ นะในช่วงที่ต้องการใช้แสง ช่วงที่รับแสงนะครับที่เราเรียกว่าเป็น light reaction คือการสังเคราะห์แสงจะมีสองภาค ภาคหนึ่งเรียกว่าเป็น light reaction ซึ่งต้อง ซึ่งใช้พลังงานจากแสงแดด
ครับ
อีกขั้นตอนหนึ่งเรียกว่าเป็น dark reaction ซึ่งขั้นตอนนั้นไม่ต้องการใช้แสงแดดแต่ขั้นตอนนั้นเนี่ยเป็นการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เรากลับมาดูตรงนี้นะครับ วันก่อนเราพูดถึงตัวแมงกานีส แมงกานีสมีส่วนกระตุ้นให้เกิดการแตกตัว
ครับ
ของน้ำ นะเพื่อให้ อิเล็กตรอนจากการแตกตัวของน้ำเนี่ยเป็นตัวรับพลังงานจากแสงแดด นะเมื่อพลังงานจากแสงแดดเมื่ออิเล็กตรอนตัวนี้ได้รับพลังงานมากกว่าปกติมันก็ดีดตัวเองขึ้น ระดับพลังงานตัวมันนี้ก็สูงขึ้น นะ นี่แหละพลังงานที่สูงขึ้นมันสูงมากจนกระทั่งมันไม่สามารถ อยู่ตัวได้คือ ก็คือไม่ stable คือไม่เสถียร นั้นก็จะมีการถ่ายทอดพลังงานออกมา
ครับ
ในขั้นตอนของการถ่ายทอดพลังงานเนี่ยมันก็จะมีตัวรับพลังงานซึ่งวันก่อนเราคุยกันถึงตัว ตัวโฟลิดอกซินนะครับตัว นะตัวไซโตโครมนะที่
ครับ
ตัวนี้รับแสงที่มีธาตุเหล็ก
ครับ
นะฮะแล้วก็มีมีกำเนิดของ เอ ที พี เกิดขึ้น
ครับ
นะครับ ตัวหนึ่งก็คือตัวพลาสโตไซยานิน อยู่ตรงไหนอ่ะอืม นี่ทำหน้าที่ในการ นะในในในการรับรับแสง แต่ซึ่งพลาสโตไซยานินเนี่ยก็จะมีตัว copper เป็นส่วนประกอบอยู่
ครับครับ
นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวเอนไซม์
อาจารย์ตารางนี้เวลา search หาต้องใช้คำว่าอะไรครับอาจารย์
อ๋ออันนี้ไม่อันนี้อันนี้มาจาก นะ นะ อันนี้เอามาจากหนังสือครับมาจาก
อ๋อหนังสืออาจารย์
มาจาก textbook
ครับ
นะอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับตัว นะ ตัวเอนไซม์ที่เราพูดถึงวันก่อน นะ ที่พูดถึงขั้นตอนของการสังเคราะห์ ไอ เอ เอ ใช่ไหมครับ
ครับ
นะที่เราบอกว่าไอตัวสังกะสีมีส่วนสำคัญในการสร้าง ตัว amino acid นะทริปโตเฟน นะขั้นตอนอันหนึ่งนะครับ นะของการสร้าง ไอ เอ ตัวเนี้ยนะ มันจะผ่านมาเป็นตัวทริปตามีน copper นี่เป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ที่เกี่ยวกับเรื่องของแอมมีนเนี่ยหลายตัวทีเดียว
ครับ
ตัวหนึ่งก็คือเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับ การการเปลี่ยนนะจาก ไอ เอ มามามาเป็นตัวทริปตามีนขั้นตอนตรงนี้นะครับ
ครับ
อ่ะไม่ไม่ใช่ก็เปลี่ยนจากไอทริปตามีนไปไปเป็น ไอ เอ อยู่ในปฏิกิริยาขั้นตอนนี้ นะครับก็เรียกว่าเป็นทริปตามีนออกซิเดส นะ copper นี่จะเกี่ยวข้องกับเอนไซม์ที่เราเรียกว่า oxidase เอนไซม์อยู่เยอะมากๆครับ แล้วก็อีก อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับคือ เอนไซม์ที่เราเรียกว่าไซโตโครม
ครับ
นะเอนไซม์ไซโตโครมเนี่ยอันนี้คราวที่แล้วก็แสดงให้ดูเกี่ยวกับว่านะในเรื่องของการหายใจมันมีการกำเนิด ตัวที่รับพลังงานที่เราเรียกว่า เอ็น เอ ดี นะครับ เอ็น เอ ดี นี่พลังมีพลังงานสูงมากเสร็จแล้วก็จะถ่ายทอด ให้ไปเป็นรูปของ เอ ที พี
ครับ
นะหนึ่ง หนึ่ง เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ดี คือนิโคตินามิดนะอะเดนีนไดนิวคลีโอไทด์ นะก็ก็จะให้เป็น สาม เอ ที พี นะและขั้นตอนการถ่ายทอดตรงนี้ก่อนที่จะได้เป็น เป็น เอ ที พี ออกมาเนี่ยก็จะมีตัวไซโตโครมเนี่ยก็เรียกเป็นไซโตโครมออกซิเดสซึ่ง copper เป็นส่วนประกอบของไซโตโครมออกซิเดส
อาจารย์ใน เอ็น เอ ดี กับ เอ็น เอ ดี พี นี่ตัวเดียวกันไหมครับ
เอ่อไม่คนละคนละตัวครับ นะ N
อ๋อ
เอ็น เอ ดี นี่เป็นเป็นตัวรับพลังงาน หนึ่ง A หนึ่ง เอ็น เอ ดี จะผลิตได้ สาม เอ ที พี
อ๋อครับอาจารย์นี่วงจรชื่อชื่อ
นะครับ ตัวนี้เป็น Krebs cycle
อ๋อจากเคป
หรือหรือ tricarboxylic acid cycle จะเป็นเป็นขั้นตอนหนึ่งของการหายใจ
อาจารย์เอ่อวงจรนี้เดี๋ยวคราวหน้าขออนุญาตให้อาจารย์ช่วยอธิบาย โดยรอบสักครั้งหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ได้ ได้ได้ได้ครับ แต่ว่ามันจะต้องมาจากเป็นขั้นตอนของไกลโคไลซิสของการสลายตัวโมเลกุลของน้ำตาล
ครับครับอาจารย์
นะครับ
ครับ
นอกจากอันนี้แล้วนะ ตัว copper ยังเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ ที่สำคัญอีกหลายหลายชนิด เอนไซม์ตัวหนึ่งก็คือ ตัว ascorbic acid oxidase ascorbic acid ก็คือวิตามินซี
ครับ
นะฮะ ascorbic acid oxidase เอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการสลายวิตามินซี ซึ่งมี copper เป็นส่วนประกอบ เพราะฉะนั้นถ้ามีสารประกอบ copper เพิ่มขึ้นปั๊บการสลาย การสลายตัวของวิตามินซีหรือ ascorbic acid ก็จะ หายไปอย่างรวดเร็ว
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
เอนไซม์ที่สำคัญ อีก ตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ที่เราเรียกว่า polyphenol oxidase นะซึ่งมี copper เป็นส่วนประกอบอยู่
ครับ
เอนไซม์ polyphenol oxidase หรือ พี พี โอ ซึ่งทาง คนที่เรียนทาง post harvest เนี่ยจะรู้จักดีเลย นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาการเกิดสีดำขึ้นในพืช
อืม
ก็คือไปทำปฏิกิริยาไป oxidize พวก phenolic compound นะ phenolic compound ในพืชนี่มีโอ้มีนับเป็นหมื่นอย่าง แอนโทไซยานินก็เป็น phenolic compound อย่างหนึ่ง นะครับ นี้ไปทำให้เกิดการรวมตัวของพวก phenolic compound และก่อให้เกิดเป็นสีดำขึ้น
อาจารย์สีดำในพืชนี่อะไรบ้างครับอาจารย์ช่วยยกตัวอย่าง
เออมันมันอย่างเช่นเออเปลือกเปลือกกล้วยที่เป็นสีดำ
อ๋อครับ
นะครับหรืออย่างการทำใบชาดำอย่างเงี้ยนะ
อ๋อครับ
นะชาดำนี้ต้องคลึงให้เซลล์แตก
ครับ
นะคลึงให้เซลล์แตกแล้วเสร็จแล้วให้ตัว พี พี โอ เนี่ยนะตัวนี้ไป ทำงานทำให้มี สีมันออกไปทางสีเข้มขึ้น
ครับครับ
นะครับอันนั้นคือที่มาของพวกชาดำ
ครับ
นะครับ ก็เป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ที่เราเรียกว่าเป็นออกซิเดสอีก นะ นะอีกอีกหลายตัวทีเดียวนะครับ ทีนี้ งั้นถ้าเรามองดูตรงนี้ คอปเปอร์นี่เป็นส่วนประกอบของเอนไซม์สารพัดชนิดทีเดียว
ครับ
นะที่เป็นบทบาทที่สำคัญนะ แต่ว่า อาการอันที่เราเห็นอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นอาการ ที่เราเรียกว่าใช้สารคอปเปอร์มากจนเกินขอบเขตเพราะว่าคอปเปอร์นี่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของ สารป้องกันกำจัดเชื้อรา
ครับ
ก็คือ ที่เราเรียกว่าสารประกอบคอปเปอร์ซึ่งจะมีอยู่หลักๆแล้วจะมีอยู่สองฟอร์ม ฟอร์มหนึ่งคือที่เราเรียกว่าเป็นคอปเปอร์แดงหรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์
ครับ
นะครับอีกฟอร์มหนึ่งที่เป็นคอปเปอร์เป็นสีฟ้า นะก็เป็นเป็นรูปของคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์หรือคิวปริกไฮดรอกไซด์
อืม ครับ
นะครับ เกษตรกรมีความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้สารสารประกอบคอปเปอร์ในอดีตหลักๆจะเป็นตัวคอปเปอร์แดง
ครับ
ซึ่งเป็นตัว ที่มีราคาไม่แพงมากนัก
ครับ
เกษตรกรก็เลยเติมเข้าไปทุกครั้ง ในการพ่นยา บอกว่าเป็นยาพื้นๆนะ ก็เลยเติมเข้าไปทุกครั้ง ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือชาวสวนผู้ปลูกมะนาว นะมักจะใช้คอปเปอร์ซึ่งปัจจุบันก็จะใช้เป็นตัวคอปเปอร์สีฟ้าคือคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์
ครับ ครับ
ก็เชื่อว่าตัวคอปเปอร์ตัวนี้สามารถไปกำจัดแคนเกอร์ได้ ขอบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าสารคอปเปอร์ไม่สามารถฆ่าเชื้อแคนเกอร์ได้ เชื้อแคนเกอร์นี่เป็นเชื้อ แบคทีเรีย
ครับ
นะครับสารสารกลุ่มที่เป็นป้องกันกำจัดเชื้อราไม่สามารถฆ่าแคนเกอร์ได้เพียงแต่ทำให้ใบมันหลุดร่วงไป นะครับ ทำให้เกิดการใช้คอปเปอร์ตัวนี้มากจนเกินควรจนตกค้างอยู่ในส่วนของผล
อาจารย์ครับมาถึง อาจารย์ครับมาถึงตรงเนี้ยอย่าว่าแต่เกษตรกรนะครับผมยังเข้าใจผิดเลยว่าคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์เนี่ยฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อแคนเกอร์
ครับ ไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ครับ
อ๋อแต่ไปยับยั้ง
ไปอาจจะ
ได้บ้างไหมครับอาจารย์
ไปทำให้ ใบใบที่มีเชื้อร่วงไป
โอ
แล้วก็มีส่วนไป
้
ทำให้ เชื้อที่เข้า เข้าไปในในเนื้อเยื่อพืช
ครับ
นะไม่ขยายวงกว้างออกไป
อ๋อไม่ขยายวงกว้างนะครับอาจารย์
นะครับมันก็เลยมองดูว่า
อาจารย์
สามารถคุมเชื้อได้จริงๆเชื้อไม่ตาย
อ๋อเชื้อไม่ตาย <laughs> เข้าใจครับอาจารย์
เชื้อยังอยู่ครับ นะครับมันถึงมันถึงระบาดตลอดเวลา
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้น การใช้สารกลุ่มคอปเปอร์เพื่อที่จะไปฆ่าเชื้อแคนเกอร์มันเป็นไปไม่ได้
ครับอาจารย์นิดหนึ่งครับเอ่อผมสงสัยนิดหนึ่งว่าสีแดงของคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์กับสีฟ้าของคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์
นะครับ ครับ
เป็นสีที่ถูกสร้างขึ้นหรือสีของเนื้อสารโดยตรงครับ
สีของเนื้อสารครับ
อ๋อสีของเนื้อของเนื้อสารโดยตรงนะอาจารย์
สีของเนื้อสารครับ ครับ
ครับ
ก็คอปเปอร์ก็เป็นส่วนประกอบของ
ขอบคุณครับ
สารป้องกันป้องกันกำจัดเชื้อราในอดีตตัวแรกๆเลยที่เรารู้จักกันก็คือตัว
อืม
Bordeaux mixture ไงครับ
อ๋อครับอาจารย์
นะตัว Bordeaux mixture ก็คือใช้ ใช้คอปเปอร์ซัลเฟตคือจุลสีเนี่ยมาทำปฏิกิริยากับ กับน้ำปูน นะครับแต่ว่ามันต้องเตรียมก่อนการใช้
อืม ครับ
นะครับ เอ่อ มันก็เลยมีการพัฒนาออกมาในรูปของเป็นรูปของคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์กับรูปของคิวปริกไฮดรอกไซด์
ครับครับครับ
นะครับ ก็เคยมีจนกระทั่ง สารคอปเปอร์เนี่ยไปตกค้างอยู่ใน เปลือกส้มผิวส้มด้านในที่ออกมาเป็นสีฟ้า
ครับ อ๋อครับครับ
นะครับ ในในเงาะก็เคยก็เคยพบอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะในอดีตมีการใช้ นะ ใช้สารกลุ่มคอปเปอร์แบบไม่บรรยะบรรยังกันนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
อันนี้เป็นกรณีที่เราพบ ในประเทศไทยที่ไม่ นะ ที่ไม่ใช่เกิดจากอาการขาด
ครับ
จริงๆแล้วอาการขาดคอปเปอร์ในบ้านเราเนี่ยแทบจะไม่เคยปรากฏเลยถ้าหากว่าเรามีการใช้สารประกอบ พวกป้องสารประกอบการติดเชื้อราพวกนี้นะ
ครับ
เป็นระยะนะครับ
ครับ
แต่เท่าที่เคยเห็นมากับตัว นะมีอยู่สองกรณีของอาการขาด
ครับ
อาการขาดอันแรกที่เห็นอยู่นะอยู่ในกระบะ ที่ ในโรงเรือนที่ผมปลูกส้ม
ครับ
นะครับวัสดุก็คุณสามารถนี่แหละเป็นคนปลูกให้ผม
โอ้โหตัวแสบเลยครับอาจารย์คนนี้ครับ
นะครับ <laughs> ก็
<laughs>
วัสดุปลูกนี่แหละครับ
ครับ
เราไม่มีดินส่วนผสมแล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้พ่นตัวสารกลุ่มคอปเปอร์เลยนะครับ
<laughs> ครับ
จนกระทั่งมีอยู่ระยะหนึ่งไปสังเกตเห็น เฮ้ย ก็เลยสงสัยน่าจะเป็นอาการขาดคอปเปอร์
อ๋ออาจารย์จับได้ด้วยเหรอครับอาจารย์
ครับก็คือ
ครับ
ลักษณะ
<laughs>
ตาเนี่ยผลิออกมาเป็นกระจุก
โอ้ครับ
นะเป็นกระจุกก็ประมาณ เจ็ดแปด ยอดนะแล้วก็มีอาการ
ครับ
dieback แบบที่อธิบายให้ฟังในตอนแรกนะครับอันนี้เป็นเคสหนึ่งที่เคยเจอ
ครับ ครับครับ
อีกเคสหนึ่งไป ไปดูสวนที่กำแพงเพชรก็เป็นของบริษัทแห่งหนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็ดินกำแพงเพชรนี่มีลักษณะเป็นดินทรายนะครับ นะครับ ก็แปลงนั้นก็ อายุประมาณสี่ปีแล้ว นะพอไปเห็นอาการที่ใบ นะคืออาการกิ่งเนี่ยเรียวยาว
ครับ
นะแล้วก็ ตัวใบเนี่ยผอมเรียวแบบที่บอกว่าคล้ายๆใบ ใบต้น ต้นท้อใบพีชเนี่ยครับ
ครับ
ก็เลยสอบถามทางสวนทางผู้จัดการสวน ว่าเคยใช้มีกันได้มีการใช้สารประกอบคอปเปอร์บ้างหรือไม่ก็บอกก็ไม่เคยใช้เลย
อื
ก็เลยถึงบางอ้อนะครับเพราะ
ม อืม
ดินบริเวณก็เป็นลักษณะของดินทรายด้วย
ครับครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นเคสที่ เคยเห็นมากับตาตัวเองแต่ โดยทั่วไปแล้วไม่เคยปรากฏอาการขาดคอปเปอร์ที่ไหน
ครับครับ
นะครับ ยกเว้นจากในในลักษณะที่เป็นค่อนข้างจะเฉพาะ
ครับ
ลักษณะแบบนั้น
ครับ
เอ่อถ้าโดยสรุปแล้วคอปเปอร์ก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเอนไซม์ สารพัดชนิดเหมือนกัน
ครับ
ที่มีบทบาทที่สำคัญ กับการเจริญเติบโตของพืช นะและเอนไซม์พวกนี้จะส่วนใหญ่จะเป็นเอนไซม์ที่เราเรียกว่าออกซิเดส เอนไซม์ที่เรียกว่าออกซิเดสเนี่ยเป็นเอนไซม์ที่ต้องการใช้ออกซิเจน
ครับ
เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าอยู่ในสภาวะที่ไม่มีออกซิเจน
ครับ
นะครับ
ครับ
นะ ก็คือปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นเอง
ครับครับ
นะครับ ก็ หลักๆแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ของตัวคอปเปอร์ นะครับ
ครับอาจารย์
ต้องการน้อยก็จริงแต่ว่ามีบทบาทที่สำคัญ
ครับ
แต่แต่ว่า เราคงไม่ต้องกังวลมาก นะว่ามันจะมีอาการขาดที่ไหน นะการการพ่นสารประกอบคอปเปอร์เพียง
ครับ
หนึ่งหรือสองครั้งนะในรอบหลายๆเดือนเนี่ย ปริมาณคอปเปอร์ก็เพียงพอแล้ว
ครับอาจารย์ครับ
นะครับ
ครับ
สำหรับในตัวพืช
ครับ
นะครับ
โอ้โหเต็มอิ่มครับอาจารย์ยี่สิบสามนาทีครับอาจารย์กับคอปเปอร์ครับนานกว่าตัวอื่นเหมือนกันแสดงว่าสำคัญอาจารย์ครับ
ครับ สำคัญครับเพียงแต่ว่ามันต้องการน้อยมากแล้วก็มักจะไม่แสดงอาการอาการขาดให้เราเห็น
ครับครับ ครับ ครับครับ
เพราะว่ามันมีเพียงพอในโดยธรรมชาตินะครับ
ครับอาจารย์ครับครั้งหน้าครับตัวไหนดีครับถ้าตัว B ใช่ไหมครับอาจารย์
ตัวโบรอน
ตัวโบลอนนะครับโหท่านี้ก็สำคัญนะครับอาจารย์
ครับ
เหมือนจะมีเรื่องเล่าน้อยแต่เชื่อว่าน่าจะโหเยอะน่าดูสำหรับโบลอนครับอาจารย์
ครับ
ครับอาจารย์วันนี้ได้รับความรู้อย่างเต็มที่ครับต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ที่ให้ความรู้กับพวกเราครับหวังว่าในครั้งหน้าอาจารย์จะให้ความกรุณาอย่างนี้อีก
ครับ ครับ ได้ครับไม่มีปัญหาครับด้วยความยินดี
ครับอาจารย์ไปเรื่อยๆครับ ครับกราบขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับขอบพระคุณสวัสดีครับ
ครับ